สวัสดีเพื่อนๆ FC ทางช่อง YouTube เชฟทีปคนเดิมนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่แนวทางตัวเลขอ่างอาสมฤาษีเณรเลขธาตุพุทธคุณนะครับ แน่นอนนะครับงวดที่ผ่านมาเลขธูปที่เชฟจุดเสี่ยงทายเข้า 3 ตัวตรงๆนะครับ ก็มาตามกันต่อลุ้นกันต่อนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง เอาละครับ ก็มาตามกันต่อนะครับ เลขที่อ่างอาสมฤาษีเณรนะครับ ไปดูเลขอ่างกันก่อนนะครับ แล้วค่อยไปดูเลขธูปนะครับ งวดที่แล้วเลขธูปเข้าเต็มๆเข้าตรงๆนะครับ แต่ว่าเลขอ่างก็มี 54 เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตอนที่ลงอาจจะไม่ได้เข้าคู่ 54 นะครับ เอาละครับ เลขในอ่างนะครับ งวดประจำวันที่ 16 มีนาคมปี 2568 นะครับ เลขที่อยู่ในอ่างก็จะเป็นตัวเลข 6 ตัวเหมือนเดิมนะครับ งวดที่แล้วก็มีหลัก 5 หลัก 4 นะครับ แต่ว่า มีหลัก 5 หลัก 4 หลัก 9 หลัก 4 นะครับ แต่ว่าตอนที่จับเข้าคู่เนี่ยมันไม่เข้านะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าวันนี้จะเข้าคู่หรือเปล่านะครับ 0859 นะครับ 0859 คือตัวเลขที่เรียงกันอยู่นะครับ แล้วก็มี 72 ลอยอยู่ด้วยกันนะครับ ก็จะเป็นเลข 4 ตัวเข้าคู่กันนะครับ แล้วก็เลข 2 ตัวลอยเข้าคู่นะครับ ก็จะเป็น 7227 นะครับ 598 805 085 905 นะครับ 598 908 นะครับ นี่ก็ดูถ้าดูจากการเรียงตัวเลขแบบนี้นะครับ นะแต่ว่าถ้าใครอยากจะไปจับแยกออกไปนะครับ โดยเป็นความชอบส่วนตัว อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ เพราะว่าเลขในอ่างมี 6 ตัวด้วยกันนะครับ เลขในอ่างมี 6 ตัวนะครับ เอาละครับสำหรับเลขในอ่าง ถ้าดูจากการเรียงตัวเลขนะครับณตอนนี้เวลานี้นะครับ ก็จะเป็น 908 809 นะครับ 598 นะครับ 598 5 5 905 อะไรอย่างนี้นะครับ นะส่วน 2 ตัวที่แยกรอยแยกออกไปก็จะเป็น 7227 นะครับ นะหรือจะเอา 9 ไปใส่ก็เป็น 972 นะครับ ก็ยังได้อยู่เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ก็ฝากเอาไว้สำหรับเลขในอ่างนะครับ ต่อไปก็เดี๋ยวไปดูเลขธูปกันนะครับ เลขธูปที่ทางทีมงานเชฟทีปจุดเสี่ยงทายนะครับ ก็จะเข้าตรงๆ 3 ตัวเหมือนงวดที่แล้วหรือเปล่าก็มาลุ้นไปด้วยกันนะครับ เอาละครับสำหรับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับที่ทางทีมงานเชฟทีปนะครับได้จุดเสี่ยงทายที่อ่างอาสมฤาษีเณรนะครับ ก็งวดนี้นะครับเป็นเลข 691 นะครับ 691 697 แล้วแต่มุมมองนะครับ 691 697 นะครับแล้วแต่มุมมองนะครับ 691 196 697 796 นะครับอันนี้ก็สามารถที่จะจับออกมาเป็น ชุด 3 ตัวชุด 2 ตัวนะครับ2ตัวนี้ก็ 6996 6116 9119 นะครับ เอาละครับก็ฝากเอาไว้สำหรับเลขธูป นะครับหลังจากงวดที่ผ่านมาเข้าตรงๆ3ตัวเลยนะครับ894ในช่วงท้ายนะครับเชฟจะพามาเก็บตกนะครับหลายๆท่านถามถึงเริงสารกับกระดาษแดงนะครับ จริงๆเชฟลงแนวทางให้แล้วแต่ว่าหลายๆท่านบอกว่ายังไม่เห็นนะครับเอาก็มาเก็บตกให้อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับเริงสารแล้วก็กระดาษแดงนะครับ เอาละครับก็ค่อยๆดูไปนะครับสำหรับเริงสาร นะครับก็จะมีตัวเลขอยู่ทั้งหมด3ส่วนด้วยกันนะครับ อย่างส่วนนี้นะครับก็จะเห็นว่ามีตัวเลขเป็น98ด้านบนนะครับแล้วก็ ด้านล่างอาจจะมองว่าเป็น276หรือ976 216 หรือว่า 916 เนี่ยก็มองได้เหมือนกันนะครับ นะอันนี้ก็ หรือว่าใครจะจับตัวเลขด้านบนมารวมกับด้านล่างนะครับ นะ982 989 987 986 นะครับก็ได้เช่นกันนะครับส่วนตัวเลขที่อยู่ในตารางวงกลมนะครับ ตารางด้านซ้ายก็จะเป็นชุด3ตัวนะครับก็จะมี827 762 286 234 226 823นะครับอันนี้ก็คือตัวเลขที่อยู่ใน ตารางด้านซ้ายซึ่งก็จะลุ้นเป็น3ตัวบนนะครับ ส่วนตารางด้านขวาซึ่งจะลุ้นเป็น2ตัวล่างก็จะมี95 96 97นะครับ นะจริงๆก็น่าจะเป็น98นะครับอีกชุดหนึ่ง นะครับเก็บตกให้สำหรับเลข ภาพกระดาษแดงนะครับ ที่หลายๆท่านถามถึงกันมานะครับ ก็มาแล้วนะครับสำหรับงวดนี้เป็นภาพของปู นะครับปูที่กำลังชูกล้ามขึ้นนะครับ นะทั้งสองข้างเลยชูขึ้นนะครับ ก็ แล้วก็ลักษณะใต้ท้องปูนี่ก็เหมือนกันเลข0เหมือนกันนะครับ ปูก็อาจจะบอกว่า8หรือเปล่านะครับ ถ้าปู8ชูกล้ามกล้ามนี่9ไหมอ่ะ นะครับเหมือนคล้ายๆเลข9นะครับก็อาจจะเป็น980 908หรือว่า903ก็ได้เพราะว่าท้องปูก็จะคล้ายๆเลข3นะครับ ซึ่งถ้าไปดูตัวเลขที่ให้มานะครับก็จะเห็นว่ามี08มี73มี89มี36 38 39มี68อันนี้มี89นะครับอันนี้ที่ไปใกล้เคียงกับภาพหน้าปกนะครับส่วนเลขกำลังวันนะครับก็งวดนี้เด่นๆเลยก็คือ806นะครับ แล้วก็เลขกำลังวันวันอาทิตย์601นะครับ ฝากเอาไว้สำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีสำหรับตัวเลขงวดนี้นะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้า EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้ก็สวัสดีทุกท่านครับ